ครับขออนุญาตพระเดชพระคุณครับผม ในการเผยแผ่พุทธศาสนาในปัจจุบันมีการใช้ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยในความเข้าใจของพระเดชพระคุณว่า เอ ไอ เนี่ยมีความสำคัญแล้วก็ ส่งเสริมการเผยแผ่พุทธศาสนาอย่างไรครับผม
ใน <coughs> ยุคปัจจุบันนี้ เราใช้ เอ ไอ ที่เราเรียกกันว่าปัญญาประดิษฐ์ ปัญญาประดิษฐ์ก็บอกอยู่แล้วว่า เอ ไอ นี้ คิดได้ ทำได้ ในสิ่งที่มนุษย์ได้ทำไว้ ได้คิดไว้ ในแง่ดีปัญญาประดิษฐ์คือ เอ ไอ นี้ก็สามารถ หาข้อมูล ทำข้อมูล อย่างยกตัวอย่าง ที่เขา เคยเห็นที่เขาโพสต์กันเงี้ยอย่างเช่น แตงไทยประโยคเก้าเนี่ยมีข้อความภาษาไทย ไปถาม เอ ไอ เขาแต่งยังไง ก็ได้ดูคร่าวๆนะ นะ ก็แต่งก็ไม่ถูกทั้งหมดหรอก นะ เพราะฉะนั้น เอ ไอ นี้ก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน อยู่ตรงที่ว่า ข่าวสารข้อมูลปัญญาประดิษฐ์ที่มันที่มนุษย์ประดิษฐ์ไว้น่ะ มันตรงไหม มันถูกไหม นะตรงนี้สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นการใช้ เอ ไอ ในการเผยแพร่พระพระพุทธศาสนานั้น อาตมามองว่า มีความสำคัญ สำคัญตรงที่ว่า ปัญญาประดิษฐ์ ที่ มนุษย์หมายถึงว่าคนได้พูด ได้กล่าวไว้ได้ทำไว้ ถูกต้องข้อมูลถูกต้องเนี่ย มันก็จะเกิดประโยชน์ แต่นี้ปัญหามันก็อยู่ตรงที่ว่า บางทีเนี่ย ข้อมูล มันก็อาจจะคลาดเคลื่อน ยกตัวอย่างง่ายๆ นะแม้แต่ ที่เราดาวน์โหลด ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ย ยกเว้นแต่ว่าข้อมูลที่เป็น พี ดี เอฟ ที่เราเอามาจากหนังสือ ถ้าหนังสือผิดมันก็ผิด แต่บางอย่างเนี่ยเราพิมพ์ข้อมูลเข้าไป การพิมพ์ข้อมูลเข้าไปเนี่ยมันหลากหลายมันเยอะ มันอาจจะ ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง เพราะฉะนั้นเราจะต้องตรวจสอบ สิ่งสำคัญที่สุด ที่ นี่ในความเห็นของของอาตมาเองเนี่ยว่า สื่อทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะสื่อที่เป็นเอกสารนะ ไม่ใช่หมายความว่าเราไม่เชื่อแต่อย่าไปเชื่อทั้งหมด เพราะบางอย่างต้องตรวจสอบ ความถูกต้อง นะสำคัญที่สุด ต้องตรวจสอบความถูกต้อง แต่สิ่งที่มันดีมากเลยปัญญาประดิษฐ์เนี่ย มันลด การทำงานของเรามาก อย่างสมมติว่า ภาษาบาลีเนี่ยแปลภาษาไทยว่าไงแปลภาษาอังกฤษว่าไงหรือข้อความอะไรบางอย่างเนี่ย บางทีเขาคล้ายๆว่า ยกเป็นร่าง ยกเป็นตุ๊กตาให้ นะเมื่อยกเป็นร่าง ยกเป็นตุ๊กตาให้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ มาปรับมาแต่งมันดีตรงนี้ นะมันย่นระยะเวลาในการทำงาน แต่ไม่ใช่หมายความว่า เหมือนกับ Google นะ Google ว่าไงก็ใส่ไปรายงานยังไง เหมือนกับทำรายงานทำวิทยานิพนธ์ทำอะไรข้อมูลนะโดยไม่ตรวจสอบข้อมูลเลยแบบนี้มันก็ อันตราย เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ลักษณะค้นนะค้น คว้า นะค้นและคว้าแล้วก็ ค้นต่อ ลักษณะ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์เหมือนกันแล้วเมื่อเราค้นเราคว้าข้อมูลมาแล้วเนี่ยเราจะไปไปค้นต่อเพื่อความถูกต้องเช่น คัมภีร์พระไตรปิฎก ที่มันมีข้อมูลไปตรวจสอบอีกทีหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่า เราไม่เชื่อนะแต่ต้องไปตรวจสอบเพราะว่ามันเป็นหลักฐาน นะเพราะบางทีเนี่ย มนุษย์ปัญญาประดิษฐ์มันก็มีข้อจำกัดในแง่ที่ว่า มันคิดได้แค่ ปัญญามนุษย์คิด ไม่สามารถเข้าถึงทางด้านจิตใจที่ มนุษย์คิดเป็นคนละอย่างนะคิดมันเป็นอักษรมันเป็นข้อความมาเป็นเสียงเนี่ย เอ ไอ มันทำได้แต่ว่ามนุษย์คิดยังไงสมัยคิดยังไงเนี่ยกำลังคิดใคร การคิดสมมติคิดสมัยคิดจะด่าใครด่าอาตมาโทษนะนะอาตมาคิดจะด่าสมัยนี่ปัญญาประดิษฐ์ก็ไม่รู้หรอก นะ ยกเว้นแต่ว่าเราพูดออกมาเป็นเสียงบันทึกเสียง ถ้าอย่างเงี้ยเขาจะเก็บได้แต่ถ้าอยู่ในใจมันเก็บไปได้โอ้ถ้าอย่างนั้นก็ ถ้าอย่างนั้นก็โลกก็คงจะไม่มีความสุขกันนะเพราะฉะนั้นปัญญาประดิษฐ์นี้ในในแง่ของการเผยแพร่พระพุทธศาสนานี้ ในมุมมองก็ตามมาว่ามีความสำคัญมาก ในแง่ของการทำงาน คือเป็นการลด นะอย่างสมมติเราจะบรรยายเนี่ยเรื่องหัวข้อนี้ ให้ปัญญาประดิษฐ์ช่วยเนี่ยเราก็ เอามาแล้วก็มาประดิษฐ์ ปรับ เป็นของเรามาตรวจสอบ แล้วมันก็จะเกิดประโยชน์มาก
เอ่อพระเดชพระคุณครับในปัจจุบันนี้ถ้ามองที่มหาจุฬาว่าในมหาจุฬาเนี่ยสามารถใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการเผยแผ่พุทธศาสนาเนี่ยเหมาะสมมากน้อยเพียงใดครับพระเดชพระคุณครับ
อาตมาก็ยังยืนยันว่าปัญญาประดิษฐ์นั้นมีความสำคัญนะ มันทุกวงการนะไม่มีข้อยกเว้นหรอกแม้แต่มหาจุฬามหาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเราก็เหมือนกันมันต้องใช้ แต่ว่าการใช้เนี่ยอย่างที่อาตมาได้บอกว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันก็มีข้อจำกัด ว่าในการสื่อในการนำเสนอเนี่ย เราจะใช้ยังไงให้ มันเกิดประโยชน์ แต่สิ่งนึงอาตมามองว่า ยังไงมันก็ต้องตรวจสอบนะ ตรวจสอบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้มันดึงได้หมดนี่ นะมันดึงได้หมดทั้งเป็นเอกสารขอใบเสียงอ่ะ มันตีเรียนเสียงเนี่ย ทำหน้าตาเหมือนเราด้วยนะแต่ป้าเสียงเราไปพูดได้เงี้ย คือ อาตมามองว่าสื่อเนี่ยสมัยมันก็มีทั้งคุณก็มีทั้งโทษอ่ะ คุณมันก็มหาศาลแต่ในขณะเดียวกันโทษก็มหาศาลถ้าเราใช้สื่อนั้น ไม่ถูกต้อง แล้วถ้าเกิดใช้ลักษณะของ อกุศลจิต เนี่ยก็จะอันตราย เพราะฉะนั้นถ้าใช้ในแง่ของกุศลจิต คือใช้ในแง่ในการเป็นอุปกรณ์ในการเผยแพร่ศาสนาให้ สะดวก แล้วก็ มันเหมือนกับ ตรวจสอบไปในตัวที่อาตมามองว่าที่มันสะดวกมากที่อาตมาเห็นก็คือว่า มัน มันช่วยเราได้มากในแง่ที่ว่าเราไม่ต้องเหนื่อย นะ อาจจะสมมติว่าเรา จะแต่ง ภาษาไทยเนี่ย อ่านภาษาไทยเนี่ยรู้ว่าปัญญาประดิษฐ์มันแต่งมาให้เราเสร็จนะ บาลีมันก็แต่งได้ ภาษาอังกฤษมันก็แต่งได้ บาลีก็แต่งได้บางทีแต่งไม่ถูกหรอกเราก็ดูอะแต่เขาเอาเอาข้อมูลมาให้เรา มันดีไงมันดีไงเราก็มา มันไม่ใช่ผิดหมดหรอกแต่เราก็มาปรับปรับอย่างนั้นมาเป็นประโยชน์มากเลยเพราะฉะนั้นมจรในฐานะเป็นสถาบันการศึกษาเนี่ย เราก็ต้องใช้ เอ ไอ ในช่วย ในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา แต่อย่างที่อาตมาได้บอกแล้วว่า เอ ไอ ก็มีข้อจำกัดเขาบอกกันแล้วปัญญาประดิษฐ์ ประดิษฐ์แค่ปัญญามนุษย์ได้คิดได้สร้างไว้ ในเชิงเอกสาร หรือแม้แต่พูดเผยมา แต่ปัญญาประดิษฐ์ไม่สามารถเข้าถึง จิตใจที่มนุษย์คิด เพราะอะไร ถ้ามนุษย์คิดออกมาแล้วเป็นอักษร เป็นเสียงเป็นคำพูดโอเคปัญญาประดิษฐ์สามารถเก็บมาได้แต่ไม่สามารถ ทำได้ในแง่ที่ว่ามนุษย์คิดแต่ยังไม่มีผลในการกระทำเช่นพูดเช่นเขียนเนี่ย ปัญญาประดิษฐ์เข้าไม่ถึง ถ้าเข้าถึงในสมัยวงแตก เพราะอะไรเอามันก็รู้ด้วยใครจะไปคิดฆ่าใครไปทุบสลายใครใช่ไหม ข้อมูลข่าวสารด้าน เสียงก็ดีด้านตัวอักษรก็ดีก็ อาตมามองว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยจะช่วยได้มากเลยในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเพราะอะไร เอาง่ายๆในการสมัยบางเรื่องเราไม่ต้องเข้าห้องสมุดหรอกครับ แค่บอกอยากจะรู้เรื่องนี้เอา เขาไปหามาให้เรา แต่ เราต้องมีหน้าที่ไปตรวจสอบ ว่าแหล่งข้อมูลเนี่ยมันเป็นยังไงไม่ใช่ว่าไปเชื่อทุกเรื่อง ว่าบางทีเขาจับ มันไม่มีปัญหาว่าข้อมูลที่ปัญญาประดิษฐ์สร้างเนี่ย ไอ้แหล่งข้อมูลเนี่ย มันเมื่อ Google นั่นแหละ แต่นี่มันพัฒนามากไปกว่า Google ในความหมายอาตมานะ แต่มันความเข้าใจว่าอาตมาไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันก็มีคุณประโยชน์มหาศาล ในการช่วยในการแบ่งเบาภาระในการทำงานพระพุทธศาสนามากเลย
ครับ ในอนาคตพระเดชพระคุณมีข้อเสนอแนะว่าแนวโน้มของมหาจุฬาควรจะใช้มากน้อยแค่ไหนหรือจะปรับอย่างไรกับเรื่องนี้ครับผม
คือเรื่องการจะใช้ ไอ้สื่อลักษณะ เอ ไอ เนี่ย มันก็ต้องเป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยด้วย ไม่ใช่วันนี้จะใช้ก็ใช้กว่าเดี๋ยวคนนั้นเดี๋ยวก็นั่นกันตายเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีกรอบ ในการใช้สื่อเพราะ เอ ไอ นี่มันถือว่าเป็นของ มันของใหม่ มันเพิ่งเข้ามาไม่นานไม่ใช่ Google เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยก็ต้องมีนโยบาย ว่ามหาวิทยาลัย นโยบายเนี่ยต้องผู้บริหารระดับสูงอธิการบดี ผู้บริหารระดับสูงต้องคิดว่าในอนาคตเนี่ย เราจะเอา เอ ไอ เนี่ยมาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการศึกษา เพราะมหาวิทยาลัยหัวใจมันคือการศึกษา คือเราจะทำยังไง ว่า เอ ไอ เนี่ย มาช่วย นักเรียนเราหนึ่งด้านการสอน สองด้านการวิจัย ด้านนักเรียนที่ทำวิทยานิพนธ์ตัวเอก ไม่ใช่เป็นรอบนะ แต่มันหมายความว่าข้อมูลนั้นเนี่ย เอ ไอ ช่วย แล้วเราก็ต้องมาวิเคราะห์สังเคราะห์ เพราะ เอ ไอ มันไม่สามารถวิเคราะห์สังเคราะห์ ได้ทุกเรื่อง ถ้างั้นก็ไม่ต้องทำกันสิ ก็ไปสั่งให้ เอ ไอ วิเคราะห์สังเคราะห์แทนเราไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแต่ว่า เอ ไอ นี่จะช่วยได้มากเลยนี่คือช่วยหาข้อมูลให้เรา โดยที่ เราไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องไปนั่งหลังกดหลังแข็ง ที่ห้องสมุดหรอก แต่แค่ว่า ข้อมูลหนังสือเล่มนี้ไม่เงี้ยอย่าหามาเสร็จเราแค่ไปเช็คนะว่าข้อมูลเงี้ยมันตรงไหมอะไรเงี้ยในหน้าที่เรานะ ทางนี้อาตมาก็มองว่า ในอนาคตเนี่ยจะมีประโยชน์มากแล้วก็ ส่วน ในอนาคตทางมจร คือมันต้องใช้ในสมัยมันไม่ใช้ไม่ได้หรอก ไม่ใช้มันก็ไม่ทันเขาหรอกนะเขาไปถึงไหนแล้ว เขาไปโลกไหนแล้วเรายังมา ใช้ พิมพ์ดีก็แก้แก้ไม่ได้หรอกมันก็ต้องทันแต่ทีนี้ว่ามันก็ต้องเป็นนโยบาย ระดับสูงที่ว่า จะใช้ยังไง เพราะว่ามันต้องมีคุณมีต้องโทษถ้างั้นถ้าไม่ใช้แล้วไม่มีข้อจำกัดนะ มันก็จะยุ่ง นะ มันก็จะเกินขอบเขตมันกลายเป็นว่าเราไปล่วงล้ำสิทธิ ส่วนบุคคล ของคนอื่นไปเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเป็น นโยบายเรียกว่าจริยธรรม ในการใช้ เอ ไอ มันต้องมีนะแต่ว่ามันต้องมี เพราะงั้นก็เดี๋ยวก็จะใช้ เอ ไอ ไปไป ไปเค้นค่ากับทางอ้อมบางทีไปเรียนเสียง ไปเรียนเสียงก็ตมาสมัยยืมตังค์หน่อยมาเออสมัยจะมันจริงไม่จริงมันเสียงจากกรุงเทพนี่ยังพูดเป็นอะไรใช่ป่ะเอ๊ะจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ อันนี้ก็คนทำก็เป็นอกุศลจิตไม่รู้ใคร ไม่ใช่สมัยทำ แต่มาเอาเสียงสมัยไปยืมตังค์สมัยได้อย่างเงี้ยยกตัวอย่างให้ฟังนะ นี่อาตมาก็ดูๆนะผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนี้หรอกแต่ว่า ก็ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยก็ อาตมาคิดว่าจะมีประโยชน์ ที่นำมามองอาตมาคือมีประโยชน์ในแง่ที่ว่า ช่วยลด การแสวงหาข้อมูลของเรามากแต่ ไม่ใช่หมายความว่าเชื่อ เอ ไอ ทั้งหมด ด้วยความหมายอาตมา ไม่ใช่เชื่อทั้งหมด นะเพราะ เอ ไอ มันก็คิดได้แค่ปัญญามนุษย์คิด คิดหนึ่งออกมาทางตัวหนังสือสอง ทางคำพูด แต่ไม่สามารถ จิตใจซึ่งยังไม่ออกมาเป็นคำพูดด้วยตัวหนังสือ นะ
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ครับ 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 ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ดี
พระเดชพระคุณครับผม
ดีครับเออหมดภาระไป